กลับมาแล้วครับกับ ห้าสิบห้า ปี New Energy นะครับ ผ่านครึ่งแรกไปแล้ว Blue Team
ถูกต้อง
ยิ้มแย้มเห็นไหมฮะสีหน้าของ
อ่า
Blue Team
ค่ะ
เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม เพราะนำหนึ่งศูนย์อยู่ตอนนี้อ่า
ถูกต้อง ใช่ ยิงโดยคุณสมิธนั่นเอง
ใช่ แต่ตอนนี้
ค่ะ
Red Team เธอยืนข้างๆ เธอปลอบใจหน่อยได้ไหมฮะ
วิเป็นไรปะคะพี่ มีความสุขจังเลยค่ะเออปีหน้าชวนมาอีกได้อีกเลยค่ะไม่เอาไม่เอาเงินเลยก็ได้ค่ะ รู้สึกดีค่ะ
นี่ดูสีหน้าผู้จัดการทีมด้วยที่มองเธอเออ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิพี่เจนี่ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นไง
เรารู้สึกว่าเราต้องให้เขานำก่อนค่ะ
อ๋อ
ฮะ
เป็นการหลอกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ผู้ชนะเราต้องนิ่งๆ ใจต้องนิ่งค่ะ
นี
อ๋อเอาใจ่ให้นิ่งไว้ก่อน แต่ตอนนี้พี่แอนเป็นไงฮะ
นี่
Blue Team ของเรานำอยู่ตอนนี้
ก็ก็มีกำลังใจขึ้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยได้เลยไง มันเป็นเรื่องใหม่ ๆ ในชีวิตอะค่ะ เราต้องเสพความรู้สึกตรงนี้ไปก่อน
อ่า ครับ
ไม่ต้องถ่อมตัวเราดีใจ
อ๋อ
ไม่ต้องถ่อมตัวดี
มากใช่ค่ะ
อ๋อ
ฮะอะไรใหม่ๆ สองพันยี่สิบห้า และนี่ฮะกัปตันคนนี้ไงฮะ พี่โป๊ปนี่แหละ
ค่ะ
พี่โป๊ปเรานำอยู่ฮะ เรานำอยู่
นำอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่ฝันไปใช่ไหม
ไม่ได้
<laughs> น้ำอยู่กับพี่
ไม่เป็นความฝันพี่นี่คือความจริงฮะ
ทีมผมเนี่ยตั้งใจเล่นมากเพราะผมอยากปีนี้อยากได้แชมป์ให้พี่แอน
อืม
แล้วก็
นี่
นี่
ให้ให้ให้ผมด้วยกับตันครั้งแรก
นี่ แต่ว่าไม่อยากจะขัดนะคะพี่โป๊ปแต่ว่านี่เพิ่งครึ่งแรก
รอเลยครับ
เออ
เดี๋ยวจะมีครึ่งหลังไม่พอ ยังจะมียิงลูกโทษอีก อาจจะมีอะไรพลิกกลับมาก็ได้ ดิฉันดูเป็นกลางไหมคะ ไม่ค่อยเนาะเออแปลกๆ
ฟังดูเอียงไปทางสีแดงไงไม่รู้
โอเค โอเค
คุณเกรซเป็นไงฮะบอกความรู้สึกตอนนี้หน่อย
ครับ ก็คือรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เล่นกันสนุกที่สุดตั้งแต่ที่ผ่านมาเลยนะ เพราะว่าทั้ง
อืม
นี่
สองทีมสูสีมาก แต่ว่าเราก็เสียดายที่เราไม่ขึ้นนำก่อนไงสีเขาขึ้นนำก่อนแต่ว่ายังเหลือครึ่งหลังครับ
อืม
แล้วก็ยังมีตัวทีเด็ดอีกหลายคน
เออ พูดดี พูดดีพูดดี
อ๋อ ยังมีเวลาอีกครึ่งทางอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องค่ะ
นะฮะเพราะอะไรเพราะฉะนั้นรอเชียร์รอลุ้นตลอดเกมของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากรอเชียร์รอลุ้นเกมของเราแล้วต้องบอกเลยว่าโชว์ต่างๆที่เตรียมมาในวันนี้ก็โอ้โหจัดเต็มจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ยิ่งโชว์ปิดท้ายนี่ตัว secret ของเราเนี่ยเดี๋ยวรอเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วกรี๊ดกราร์ดกันทั้งสนาม
แน่นอน
เออเอาล่ะแต่ตอนนี้ครับถึงเวลาแล้วฮะที่พวกเราทุกคนจะได้มายืนตรงเคารพธงชาติไปพร้อมๆกันครับไปเลยครับ
อ่า เคารพธงชาติ ใช่ค่ะ
ทางสถานีเคารพธงชาติใช่ไหมในทีวีเราไม่ต้อง
เราไม่ต้องเคารพ
เอาล่ะกลับมาแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีกครึ่งทางนะฮะอยากรู้ว่าเตรียมเกมรับยังไงไปบ้างฮะสีแดงฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะส่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงที่เป็นนักบาส
อืม
ฮะ
เพราะตอนที่เราแข่งบอลกันใช่ไหม
แปลก
อ่า
แต่เรามีกลยุทธ์ส่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนักบาสลงมา
อ่า
ๆอ๋อ
ใช่นั่นก็คือคุณกระทิงและคุณมีน
ว้าว
ว้า ย
เอาช่วงความยาวเข้าสู้
ว้าย
ใช้ใช้คำว่าความสูงมากกว่าความยาวดีกว่า
เออ นั่นน่ะสิ
ใช้คำว่าความสูงเนาะ
โอเคความสูงเอาความสูงเข้าสู้
ใช่ ความสูงกับความฟิตเข้าสู้
พี่โป๊ปฟังแบบนี้แล้วเป็นไงฮะ
เออ
ก็ทีมผมลงไปหมดแล้วอ่ะไม่เหลือใครแล้ว
อ๋อ
อ้าวอ้าวพี่
ยังไงอะดูท้อ หรือพี่โป๊ปคิดว่า
ใช้หมดแล้ว
พี่โป๊ปอยาก
บนหมดแล้ว
หมด
จะ
ครบ
แล้ว
ใช่ครับ
เออแต่ก็คือแสดงว่าเป็นตัวเด็ดๆที่อยู่กับเราตลอดเวลา
ก็เดี๋ยว มีแค่นี้ครับผม <laughs> ก็ตุนได้แค่หนึ่งประตูเนี่ยก็ยังจะยันแดงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โธ่ ให้พี่โป๊ปขิงหน่อยดีกว่าคิดว่าแบบอยากจะทิ้งห่างสักกี่คะแนนดีคะ
เออ อืม
จริงๆก็ชนะหนึ่งลูกก็ดีใจแล้ว
หา
อ๋อ
อือฮึ
หาถ่อมตัวเหลือเกิน
ค่ะถ่อมตัว
ถ่อมตัวเหลือเกินนะฮะ
ผมดูไม่ดีเลย ผมกลายเป็นคนดูขิงไปเลยทั้งๆที่ตามอยู่หนึ่งศูนย์
เออไม่เป็นไรสู้ได้สู้สู้
โอเค ได้ได้ครับ
อืม
ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เต็มที่เต็มที่ครับ คนดูจะได้สนุก
นะครับ
ถูกต้อง
เอาละฮะนอกจากความสนุกในเกมของเราในครั้งนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าโอ้โหกิจกรรมของช่องสามของเราในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นจริงๆโดยเฉพาะนี่เลยฮะกับกิจกรรมดีๆนะฮะกับงาน บี อี ซี Music Festival สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะเกิดขึ้นสองวันเต็มๆเลยเลยนะฮะแจ็คกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะสามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับก็มีหลากหลายวงเลยนะครับที่มาโชว์กันนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งวันก็คือหนึ่งมิถุนายนด้วยใช่ไหมฮะแจ็คกี้
หนึ่งมิถุนาย น ใช่ แล้วเรา
ไปกันที่ไหนครับไปกันที่ไหน
ไปกันที่ซีแซนซันหัวหินรีสอร์ทชะอำเพชรบุรีค่ะ สามารถจองบัตรกันได้นะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เริ่ม สิบ โมง ก็เข้ากันไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม
สามสิบเอ็ดพฤษภาคมฮะพบกับ Atlas Alley Bad Mixy Percent Paper Plane The Toy นะครับพร้อมกับศิลปินของ บี อี ซี Music แต้วณฐพรโบเบลดาเก๋ไก่อแมนดาสมิธบริสและหลิงออมฮะ
ถูกต้องค่ะ ว้ามีเสียง มีเสียงนะคะ
วันที่หนึ่งมีใครบ้างฮะ
วันที่หนึ่งนะคะ ก็มี Body Slam ค่ะ เจฟซาเตอร์นะคะ มีนแบรนด์ค่ะ Polycat Pixie Poxy Slap Kiss นะคะ แล้วก็มีศิลปินจากค่าย บี อี ซี Music นะคะ ก็คือคุณโบเมลดา คุณเก๋ไก๋ คุณอแมนดา คุณสมิธ บลิส แล้วก็หลิงออมเช่นเดียวกันค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นกิจกรรมของช่องสามเรามีอย่างต่อเนื่องฝากแฟนๆช่องสามทุกๆคนด้วยนะครับแต่ตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนอยากดู
ถูกต้อง
Half Time Show แล้ว จะเป็นยังไง
ถูกต้อง
อดใจรอสักครู่ครับ เบรกสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับ